เปิดตัวนักแสดงใหม่แทนอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะ หลังจากที่หลายคนทราบกันดีว่ามีข่าวพระเอกช่องมากสี อาจจะต้องเปลี่ยนตัวละครกระทันหัน หลายคนพุ่งมาที่อ๋อมอรรคพันธ์ที่ก่อนหน้าเข้าโรงพยาบาลทันทีค่ะ กับการที่เรื่องนี้ได้รับความสนใจ แคสติ้งมาจนถึงภาพ fitting สำหรับรอยรักรอยบาปเวอร์ชันรีเมคใหม่ จากค่ายดาราวิดีโอทางช่อง 7 HD ค่ะ ล่าสุดนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนื่องจากจำเป็นจะต้องเปลี่ยนบทนำฝ่ายชายค่ะ แบบกระทันหันเลย 14 พฤศจิกายนทางช่อง 7 ประกาศแจ้งข่าวให้กับแฟนๆได้ทราบ โดยทราบว่าหนุ่มฟลุ๊คเกริกพลจะกลายมาเป็นนักแสดงที่รับบทเป็นนักแสดงนำในรอยรักรอยบาป ฉบับปี 2566 แทนพระเอกอ๋อม ที่จำเป็นจะต้องถอนตัวออกไปเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ และยังต้องพักรักษาตัวต่อ ทั้งนี้ทราบว่าดาราวิดีโอได้ขอคิวนักแสดงเพื่อจะเริ่มต้นเปิดกล้องแล้ว ในช่วงหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ปรากฏว่าอาการของอ๋อมยังคง จะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นตัวอีกสักระยะทำให้ตัดสินใจเปลี่ยนตัวนักแสดงอย่างฉับพลันนั่นเอง แล้วกลายเป็นหนุ่มฟลุ๊คเกริกพล อดีตเจ้าพ่อคาสโนวาวงการ เข้ามาแทนที่ค่ะ รอติดตามสำหรับเรื่องนี้ได้เลย เชื่อว่าสนุกกันอย่างแน่นอนค่ะ